ครับคันนี้ก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ คันนี้ก็ลูกค้าเอามาทำพ่วงข้างนะครับ ทางร้านเรารับทำพ่วงข้างนะครับ ส่วนมอไซค์จะเป็นรถลูกค้านะครับ คันนี้เป็นแลมเบรตต้าสามร้อยนะครับ ลูกค้าเอามาทำ พ่วงนะครับคันนี้ คันนี้เราทำพ่วงเป็นรุ่น ใหญ่หน้าสั้นนะครับรุ่นใหญ่หน้าสั้น ทางร้านเราตั้งชื่อให้นะครับรุ่นนี้ มีระบบเบรกระบบ ไฟเลี้ยวระบบ ไฟหรี่ไฟเบรกนะครับ มีสปอตไลท์นะครับคันนี้ลูกค้า สั่งเพิ่มเติมนะครับ ตัวนี้จะเป็น คอนโซลใส่กับ สวิตช์นะครับแล้วก็ใส่ ยู เอส บี ได้นะครับตัวนี้มี ยู เอส บี ลูกค้าสั่งเพิ่ม ใส่ถังน้ำมันสำรองนะครับตัวนี้ สั่ง ทำนะครับใส่ถังน้ำมันสำรอง มีหลังคานะครับคันนี้มีหลังคาด้วยนะครับตรงนี้จะเป็นที่เกี่ยวหลังคานะครับ ถอดออกได้นะครับ หลังคาอยู่ตรงนี้นะครับเรายังไม่ได้ใส่นะครับ ลูกค้าสนใจก็ดูที่รูปนะครับเดี๋ยวเราจะออกคลิปให้ดูอีกนะครับคันนี้ โอเคขอบคุณมากนะครับ ร้านเราอยู่ อำเภอบางบ่อจังหวัดสมุทรปราการนะครับร้านสุนามินะครับ ถ้าลูกค้าจะเข้ามาก็เข้าใน Google Map ได้นะครับ สวัสดีครับ